สบายดีตอนเช้าเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าอยู่ที่เขื่อนน้ำงื่ม2เนาะ มายามมองตอนเช้า <coughs> มายามมาตอน4 โมงเช้าพุ่นแหละ หาก็ได้ส่ำนี้เนาะ ว่าสิถ่ายแต่ตอนนั้นพุ่น แต่ว่ามันมืด ก็เลยบ่ได้ถ่าย ตอนนี้ก็ยามกำลังปลดปลาเนาะ บรรยากาศยามเช้าก็ โอ้ อากาศดีได้พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติ อยู่ที่เขื่อนน้ำงื่ม2เนาะ อ่ะ จั่งใดก็ติดตามในคลิปเด้อ ฝากปลายามมาได้สองมัดแล้วเนาะ ปลาได้ส่ำนี้
ครับ สวยๆ ครับ
โอ้ ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งออก แจ้งออกเนาะ เพราะว่ามันก็เริ่มสวยแล้วเนาะ ประมาณ 7 โมงยัง <coughs> ปลาก็พอได้ปลดอยู่เนาะ ปลดเรื่อยๆ เอ้า แม่นปลาอีหยังฟูอยู่หั่น
กะมัง กะมัง
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง มอง 4 เซน ได้ปลาสะกางใหญ่ <coughs> หรือว่ากะมัง ภาษาไทยเนาะ เฮาก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็ว่าไปเนาะ
ใหญ่อยู่เด้อ
พอกะโต โอ้ กะไซใหญ่อยู่เนาะ ไซพอดีงาม พยายามไปเรื่อยๆ ก็พอได้ปลดอยู่เนาะ ครับ บ่ถือว่าสิเป็นหลั่นหรือว่าขาวมา อันนี้ก็พอได้ปลด ดนๆ ปลดเทื่อ อ๋อ มีฮอดปลาเพียน้อยเนาะ ติดมอง เดี๋ยวพวกเฮาจะเอาให้เบิ่งแล้วเฮาสิปล่อยไปเนาะ มันน้อยเกิน เฮาสิปล่อย มันจะมีโอกาสใหญ่อยู่เนาะ แต่พวกปลาสร้อย พวกปลาขาวนี่ เฮาจะบ่ปล่อยเนาะ ขนาดมันส่ำนี้
<laughs>
มา เราจะเอา
<laughs>
อ๋อ เนาะ ลักษณะส่ำนี้ปลาเพีย เป็นจังซี่ ปลาเพียหรือปลากาปลากาดำเนาะเฮาก็บ่ฮู้ เฮาก็สิได้ทำการปล่อยมันไปแล้วเนาะ ไปแล้ว แล้วเฮาก็สิถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปเนาะย้านคลิปมันยาวเกินเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามชมตามเชียร์เด้อ
จานต้อมเด้อ
จานต้อมจานต้อนเนาะ อยู่ที่เขื่อนน้ำงื่ม2
มาพบกับพวกเราเนาะทีมงานหาปลาอยู่กันเนาะ
เลยก็
เฮ็ดได้เหรอ
โอ้บรรยากาศตอนเช้าดีลมพัดวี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 ดอยู่เนาะ อ๋อมีฮอดตอไม้เนาะติดมองติดมือมานำ
ใครสนใจมาหาปลาก็มาได้เด้อ ช่วงนี้ก็
นี่ก็ตอนนี้ก็พอได้เศร้าอยู่เนาะแต่บ่เห็นปลา โอ้มาแล้วเนาะปลาเนาะ ปลากระสูดปลาสูดพี่น้องเอ้ย
ปลากระจอกบ้านเฮานั่นเอง
ปลากระจอก ก็พอได้ปิดอยู่เนาะ หมดไปแล้ว หามัดก็จะได้ปลาโดยรวมกับปลานี่เนาะ มันก็จะมีปลาบูปลาขี้ลามปลาสูดปลากดเนาะ แล้วก็ปลากระจอก ก็มองเข้าป่าเนาะ ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย พวกเราใส่มองหน่อยเนาะมอง4เซน ไม่ใส่มองบ่ได้ใส่มองใหญ่ มองก็บ่หลายดอก3เป่า4เป่าเป่าละ5มัดเนาะเป็น20มัด เดี๋ยวพวกเราจะได้เป็นซอดเป็นซอดไว้เนาะเพราะว่ามองมัน หลายพุ่นจนว่าไปฮอดพุ่น ว้า ฮอด หลายพิลึกพิโล โอ้ปลาก็พอได้อยู่เนาะ ช่วงยาม เดือน 8ช่วงยามฝนนี้ก็พอได้อยู่ ก็บ่ได้หลายเนาะ ได้ โอ้ปลาสูดปลาอิหยัง
ไปขี้ลามไปขี้ลาม
ปลาขี้ลามบ่
นั่นแล้ว
พวกเราจะให้เบิ่งบรรยากาศโดยรวมเนาะโอ้สวยงาม มันก็ปลดปลาครับ บรรยากาศโดยรวมเด้อพ่อแม่พี่น้อง พวกเราจะได้ถ่ายเป็นตอนเป็นตอนไว้เนาะเป็นช็อตเป็นช็อต ช็อตใดที่ <coughs> เป็นตาถ่ายพวกเราจะสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ เพอคลิปย่านคลิปมันสิยาว เอามองเข้าป่าแล้ว นี่ยามโตเนาะเพราะเราจะได้ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปเพราะว่าย่านคลิปมันยาวเนาะมองมันหลาย เดี๋ยวจะได้ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตแล้วเอาปลารวมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะ ว่ามื้อนี้สิได้ส่ำใด จั่งใดก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราหน่อย
ไม่เท่าไหร่นะครับ
ก็พอได้ปลดตัวเนาะ ไปเรื่อยๆเลย เฮ็ดหยังหั่นปลดปลาบ่ อ๋อ
คิดหลาย
นึกว่าปลดตัวเองเนาะบ่แม่นเนาะ เอาปลดทุกข์ตัวเองบ่แม่นว่ะปลดปลา เมื่อกี้เราก็ได้ปลาบูมาเนาะลืมได้ให้เบิ่งตัวไซส์ก็ใหญ่ ไซส์ใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าแขนของข้อย โอ้ลายสวยงาม
บ้านเจ้าเอิ้นปลาหยัง บ้านเจ้าเอิ้นปลาหยังเนาะ
ปลาบู
ในนิทานเขาก็เอิ้นปลา